ผู้จัดพูดแล้วออกมาไม่ได้ ละครที่ค้างไว้จะทำไง เปิดค่าตัวพิ้งกี้สาวิกา ตอนเล่นหนังคู่หม่ำ ฟาดไปขนาดนี้ บอกเลยไม่ธรรมดา จากกรณีที่นักแสดงสาวพิ้งกี้สาวิกา ไชยเดชและแม่รวมกับพวก สิบเก้า คน กลายเป็นจำเลยในคดีแชร์ลูกโซ่ forex ทรีดี และถูกนำตัวเข้าเรือนจำทันทีนั้น ส่งผลกระทบต่อละครที่สาวพิงกี้รับไว้ถึง สี่ เรื่องด้วยกัน ล่าสุด พี่ฉอดสายทิพย์มนตรีกุล ในฐานะที่เป็นผู้จัดละครเรื่องดงดอกไม้ ที่ทางด้านสาวพิงกี้ได้มีการถ่ายค้างไว้ โดยพี่ฉอดได้ออกมาบอกว่าถ้าพิงกี้ออกมาแสดงละครที่ค้างไว้ไม่ได้ ก็ไม่มีความเป็นไปได้เลยที่จะเปลี่ยนตัวนักแสดง เพราะมีการถ่ายทำค้างไว้กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนบทหรือใช้เทคนิคในการถ่ายทำเพื่อช่วยให้ไม่เสียอรรถรสมากนัก นอกจากนี้สาวพิงกี้ยังเคยได้ออกมาพูดถึงการรับเล่นภาพยนตร์คู่กับหม่ำจ๊กมก ตลกแถวหน้าของเมืองไทย ในภาพยนตร์เรื่องทาสรักอสูร เรื่องค่าตัวภาพยนตร์เรื่องทาสรักอสูรเป็นของทางค่ายสหมงคลฟิล์มที่ออกค่าใช้จ่ายให้ เรื่องค่าตัวตนพอใจ เพราะเคยเล่นหนังจันดารามาก่อน แล้วก็รู้สึกชอบการทำงานกับที่นี่ แต่ไม่ถึงแปดหลักหรอกค่ะ ได้เท่าๆกับคนอื่นนั่นแหละ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือและมากความสามารถ สำหรับสาวพิงกี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ